สวัสดีครับ มาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมา unbox ตัว จับมือถือนะครับของตัว อู้หลาน ulanzi นะครับ ulanzi 4ผมเรียกจะผิดอยู่เรื่อยเลย นะครับภาษาจีนนะครับ ก็ แกะกันดูนะครับ ของเพิ่งมาส่งสั่งจากต่างประเทศนะครับ สั่งจากจีน ก็ของเพิ่งมาส่งนะครับ ก็สั่งวันที่ 30 นะครับ ถึงวันนี้วันที่อะไหรวันนี้วันที่ 5 เนาะวันที่ 5 ก็โอเคนะครับสำหรับของต่างประเทศถือว่าเร็วนะครับ มาแกะดูกัน ก็ตัวนี้เป็นรุ่น ST06 นะครับ ซื้อมา107 บาทนะครับ107 บาท ดูสภาพนะครับ ulanzi 4 ST06 นะครับเนี่ยแกะมาแล้วนะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้คือทำไมซื้อมาทำไมนะครับ ปกติเนี่ยถ้าเรา ที่จับมือถือเข้าไปนะครับ ที่มากับไม้เซลฟี่หรือขาตั้งถูกๆนะมันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ หน้าตาประมาณนี้นะครับ อันแรกก็คือมันไม่มีมันตัวเนี้ยเสียบเข้าเกลียวกับขาตั้งกล้องเลยใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดถ้าเราไปใช้กับอุปกรณ์อื่นที่มันไม่ใช่ขาตั้งกล้องครับ มันก็จะลำบาก นะครับ แล้วก็มันก็จะปรับมุมไม่ได้ อันที่เราไปใช้กับไอ้เงี้ยนะครับ อันนี้มีเกลียวปุ๊บแต่คราวนี้เราวาง ถ้าเราใช้แบบนี้เราก็จะวางให้เฉย พอมานะครับปึ๊บ ปรับก้มเงยไม่ได้ ใช่ไหมครับ แล้วก็ ถ้าเราจะไปใช้กับตัวที่เป็น กล้องเราเนี่ยบางทีคนอาจจะใช้มือถือนะครับ เพื่อ control นะครับ control แบบ Wi-Fi หรือ control แบบ OTG ครับ หรือจะเอาไว้แบบถ่ายวิดีโอพร้อมกับถ่ายมือถือนะครับ อย่างเงี้ยใส่ไม่ได้ต้องไปซื้ออะแดปเตอร์ ที่เป็นเกลียวมาใส่มาแต่อย่างเงี้ย มันก็จะใส่ได้เลย นะครับ ที่เลือกมานะครับเหตุผลที่เลือก นะครับ ก็จะใส่อย่างนี้ได้เลย นะครับ แล้วก็มีตัวหมุนปรับตัวหมุนก็โอเคนะครับ จับสะดวกดี เพราะบางรุ่นเนี่ยมันเล็กบางทีก็จะหมุนยากหน่อย อันนี้โอเคนะครับ มาดูกันนะวัสดุก็เป็นพลาสติกนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นพลาสติกตรงเกลียวนี่เป็นทองเหลืองเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถปรับมุมได้นะครับ อย่างที่บอกก็คือมันปรับปุ๊บมันก็จะสามารถปรับมุม ถ้าเราเอามาใส่กับขาตั้งกล้องอย่างเงี้ย ขา tripod แบบ mini tripod นะครับเพราะบางคนเนี่ยอาจจะ เน้นพกพานะครับ ก็อย่างเงี้ยปุ๊บคุณก็จะใส่อย่างนี้ได้เลย นะครับ แล้วก่อนบิดนะครับแป๊บนึงนะครับ ผมก็ยังไม่เคยใช้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นยางนะครับ น่าจะไว้ช่วยจับ มือถือแน่นตรงนี้ก็จะมีตรงนี้ดีอย่างนะครับ ตรงนี้จะสวมฮอตชูได้ เวลาที่เราบางทีเนี่ยมือถือเราเนี่ยอยากจะ เพิ่มไมค์ใช่ไหมครับ เพิ่มไมค์เราก็สามารถใส่เข้าไปได้ นะครับ เพราะถ้าเป็นที่จับทั่วไปเนี่ยมันก็จะเพิ่มไมโครโฟนไม่ได้ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นที่จับธรรมดาเงี้ยเราก็เพิ่มไม่ได้ถ้าเกิดใครอยากจะเพิ่มไมโครโฟนก็ปุ๊บเข้ามา แล้วก็เอามือถือ เดี๋ยวลองเสียบกันดูนะครับ ปึ๊บตอนนี้ล็อกนะครับ ล็อกปึ๊บปึ๊บ อันนี้คืออะไรกดนะครับกดหรือเปล่า กดเพื่ออะไรนะครับกดเพื่ออ๋อกดเพื่อดึงออกนะครับ กดเพื่อดึงออก นี่มันจะล็อกนะครับกดปุ๊บเพื่อดึงออกแล้วก็ใส่มือถือก็ค่อนข้างได้ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ ถ้าเป็นเพราะอย่างไรเล็กๆเนี้ยมันจะดึงได้ไม่เยอะนะครับแล้วก็ต้องใช้ดึงพลังแรงสปริงด้วยอาจจะใส่ยากครับแต่อันนี้ก็เราก็สามารถได้เลยนะครับปรับ แล้วก็ ดันโอ้น่าจะได้มือถือค่อนข้างกว้างเลยนะครับ แล้วเราก็ ปึ๊บนิดนึงนะครับใช้แรงนิดนึงมันจะได้ แน่นๆนะครับหลุดไหมโอเคนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมครับมือถือเราก็ถ้าใครจะใช้ไมค์นะครับ ใช้ปุ๊บเสียบสายไมค์ก็ได้เลยนะครับครับ นะครับก็แล้วอีกข้อดีอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้สามารถหมุนได้นะครับ บางครั้งเนี่ยบางคนเนี่ยอยากจะถ่ายแนวตั้งใช่ไหมครับ ถ้าเป็นไอ้มือไอ้ที่จับทั่วไปอย่างนั้นน่ะ มันจะถ่ายแนวตั้งไม่ได้นะครับ แต่นี่ก็ต้อง แนะนำให้เอามือถือออกก่อนนะครับปึ๊บ เนี่ยหมุน มันจะหมุนได้เลยนะครับ แต่ผมว่ามันน่าจะมีตัวล็อกนะอย่างนี้ก็คือต้องใช้ความกะเอาเองนะครับว่า ตั้งหรือเปล่านะครับแล้วก็มาใส่ กันเข้าไปปุ๊บ นะครับแค่นี้ครับคุณก็จะสามารถใช้งานมือถือแนวตั้งได้นะครับบางคนไลฟ์สดถ่าย TikTok อย่างเงี้ยครับมันก็จะเหมาะกว่ามันจะพอดีกว่านะครับ แล้วก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็ เสียบไปนี่ได้นะครับ แต่ผมว่าถอดแล้วใส่นี่จะสะดวกกว่านะครับถ้าบิดตอนที่มันอยู่เนี่ย บางทีมันจะปรับตัวมือถือลำบากนิดนึงนี่ครับ นะครับแค่นี้เองครับ ก็ดีนะครับดูแล้วก็โอเคนะครับ สะดวกใช้งานดีแต่ถ้าถามว่าความแข็งแรงผมก็ยังรู้สึกว่ามันก็อย่างว่าเนาะ100 กว่าบาท100 กว่าบาทนะครับแต่ว่ามันก็แพงกว่านี้ครับอันนี้อย่างเงี้ยผมก็ซื้อมา9 บาทเองบางทีก็ติดมาจากไม้เซลฟี่ แต่บางครั้งเนี่ยมันไปใช้งานบางทีมันไม่สะดวกครับอย่างผมอยากจะ ถ่ายบางทีแบบอยากจะถ่าย รูปภาพนิ่งถ่ายวิดีโอไปพร้อมกันนะครับ ถ่ายภาพนิ่งถ่ายวิดีโอไปพร้อมกันปุ๊บ มือถือเงี้ยผมก็ยังจับได้ป้าผมก็ยังเอาฮัตชูเนี่ยใส่เข้าไปได้ อย่างผมไปไลฟ์สดฟุตบอลอย่างนี้นะครับ ผมไปไลฟ์สดฟุตบอลเนี่ยถ้าอย่างนี้ผมก็จะสามารถปั๊บอย่างนี้ได้ นะครับ แต่ที่บอกมันเป็นพลาสติกนะครับก็ต้องระวังนิดนึงนะครับมันก็มาดูแล้วมันไม่ได้ว่าแข็งแรงปึ๊กอะไรมากนะครับยังดูบอบบางหน่อย นะครับมันก็จะประมาณนี้นะครับผมก็จะทำได้ปุ๊บแล้วก็ที่บอกข้อดีอย่างนึงก็คือถ้าใช้พวกนี้ผมก็มีอะแดปเตอร์อยู่แล้วแต่คราวนี้มันก็จะใส่ได้แค่มือถืออย่างนี้ผมก็จะสามารถ เสียบไมค์เข้าไปได้ด้วยนะครับสมมติ มือถือผมอยากได้เสียงดีๆนะครับผมก็ใช้ไมค์เข้าไปป๊าบแล้วก็สาย เสียบเข้าไปปุ๊บผมก็จะถังนี้ได้เลยโอ้โหนะครับไปอลังการเลยนะครับไปถ่ายรูปถ่ายอะไรป๊าบเข้ามา อันหน้านะครับแต่บอกกับความแข็งแรงก็ยังดูธรรมดานะครับวัสดุก็ไม่ได้แข็งแรงอะไรมาก กลางๆนะครับ100 กว่าบาท107 บาทนะครับ ก็ถ้าไม่ระวังก็อาจจะหักได้เนาะดูแล้วมันเป็นไงมันเป็นพลาสติกนะครับไม่ได้แข็งแรงอะไรนะครับ กลางๆนะครับก็ ถามว่าเหมาะสมกับราคาไหมก็ไม่แน่ใจนะเพราะยังไม่เคยใช้ยี่ห้ออื่นนะครับเพราะปกติก็ใช้แต่พวกแงกแงกอย่างเงี้ยแต่พวกนี้ก็ใช้ได้นะครับแต่คราวนี้ที่บอกบางที เราอยากจะเพิ่มอุปกรณ์ทำอะไรนะครับปรับแนวตั้งแนวนอนเนี่ยลำบากอย่างเงี้ย นะครับหรือไม่พวกนี้ก็เหมือนกันนะครับ แต่คราวนี้ถ้าพวกนี้มันจะมี2เกลียว2ด้านเนาะแต่รุ่นนี้มันจะมีด้านเดียว แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันก็จะคุณก็จะสะดวกนะครับทำอะไรได้หลายอย่าง กว่านะครับปึ๊บเดี๋ยวแกะเอามาก่อนนะครับปึ๊บ แล้วก็ เพิ่มฮอตชูได้แล้วก็มีเกลียวอีกด้านนะครับมีเกลียวตรงนี้ด้วยนะครับเอาไว้อาจจะไว้ใส่อะไรผมก็ยังไม่เคยใส่นะครับเดี๋ยวก็ต้องมาดูว่ามันจะเอาไปใส่อะไรได้ แต่เวลาหมุนนะครับมันหมุนออกไปเลยนะครับมันไม่ใช้แรง มันไม่ได้แบบมีล็อกมีอะไรนะ คืออันนี้ไว้ ใส่อุปกรณ์เพิ่มเปล่านะไม่แน่ใจนะครับแต่บางทีมันก็จะมีอุปกรณ์บางอย่างที่มีเกลียวนะครับเพราะว่าในนี้ก็ไม่ได้เขียนนะครับหน้าตามัน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว จับมือถือนะครับเป็น phone tripod mount นะครับ ผมชอบตรงมันบอกกันพอมันมี hot shoe มันสะดวกเราไม่ต้องไปหาอะแดปเตอร์นะครับต่างหาก แล้วก็เสียบไมค์เสียบอะไรได้สำหรับใครที่ต้องการงานที่ใครที่เป็นสาย vlog นะครับราคาประหยัดไม่ต้องใช้ตัว ไม่ใช้ไอ้พวกอะไร gimbal นะครับใช้อย่างนี้ก็โอเคนะครับสบายละ นะครับ ใส่ปึ๊บเข้าไปก็จบแล้วเป็น vlog ได้แล้วนะครับ นักข่าวถ้าเราดูข่าวนี่ก็ใช้อย่างนี้เยอะนะครับ ประมาณแบบนี้ครับ แล้วก็ใส่ไมค์เข้าไปคุณก็เป็น ทำงานเป็นใส่ไมค์เสียบสายเข้าไปนะครับปั๊บคุณก็อย่างเงี้ยคุณก็เป็นสาย vlog ได้นะครับ vlog ไปถ่ายแบบที่ไม่เอา gimbal นะครับก็สะดวกดีนะครับ คุณก็จะใส่แบบได้เสียงดีๆด้วยแล้วก็ถ้ามันแบบ งานบางอย่างที่มันตั้งได้คุณก็ตั้งได้อย่างนี้นะครับปั๊บตั้งได้แล้วก็ตรงนี้ที่บอกมันปรับมุมได้ด้วยนะครับปรับก้มปรับเงยแต่วัสดุมันก็ดูไม่ได้แข็งแรงอะไรมากนะครับก็ควรระวัง คุณก็ปรับก้มเงยได้ ก้ม ได้ไหมแป๊บหนึ่งนะครับเมื่อกี้ปรับไปทีนะครับ ก็ปรับได้นะครับก้มเงยได้หามุมนะครับวางแต่ก็มันไม่ได้รับ balance ต้องอยู่ที่ขาตั้งคุณด้วยนะครับขาตั้ง mini tripod มันก็ไม่ได้แข็งแรงมากนะครับก็ระวังนิดนึงถ้าใครจะใช้ถ้ามีใครมีขาตั้งที่มัน tripod ที่มันแข็งแรงกว่านี้ก็ลองดูนะครับ ก็อย่างสะดวกดีนะครับก็โอเคนะครับ น่าสนไปก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็ลองไปหาดูได้นะครับ อันนี้ผมซื้อมาจาก Shopee นะครับ107 บาท นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงลาแค่นี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel ในแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาแค่นี้สวัสดีครับ